ล้วงหัวใจใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับรักแรกพบพร้อมอักษรย่อชัดๆ งานยุ่งจนไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องความรักเหมือนคนอื่นสำหรับสาวสวยใบเฟิร์นพิมพ์ชนกที่ตอนนี้ได้ก้าวขึ้นแท่นเป็นนางเอกซุปตาร์อีกหนึ่งคนแล้ว ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ระยะปีหลังนี้มา ชื่อของใบเฟิร์นถูกพูดถึงในสื่ออยู่ตลอด มีงานรุมจีบไม่หยุดทั้งละครพรีเซนเตอร์โฆษณา และเป็นการต้อนรับเดือนแห่งความรัก วันนี้สาวใบเฟิร์นก็จะมาขอพูดถึงเรื่องราวความรักครั้งแรกของเธอผ่านช่อง YouTube Friendzone Channel ซึ่งเป็น At First Sight รักแรกพบ ตอนนั้นเธออยู่ม หนึ่งก็ชอบเลย พี่คนหนึ่งเขาชื่อฟอร์เหมือนกันด้วย เจอพี่เขาครั้งแรก ตอนพี่เขาเล่นละครเวทีเรื่องอโยธยาเท่มาก และเราก็รู้สึกว่าเห็นเขาบนเวทีแล้วชอบก็เลยไป Puppy Love feel พี่โซนน้องน้ำ แล้วก็ชอบแอบมองเขาตอนเข้าแถวหน้าเสาธงตอนเช้า ส่วนสเปคหนุ่มในฝันสาวใบเฟิร์นยอมรับว่าตั้งแต่เด็กจนโตไม่มีสเปค เธอชอบที่จะ character มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทำอะไรที่เป็นธรรมชาติณขณะนั้น